สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ หลังจากที่คว้าแชมป์โลกไปแล้วเรียบร้อยสำหรับทีมชาติเซอร์เบียนะครับ ล่าสุดก็ออกรายการให้สัมภาษณ์กับทางรายการต่างๆ ในประเทศเซอร์เบียนั่นแหละนะครับ แล้วพิธีกรก็ถามว่าแข่งกับไทยเป็นยังไงบ้าง มีอาการยังไงบ้าง คุณกลัวทีมไทยคุณประมาททีมไทยหรือเปล่า นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบียก็บอกว่า ใช่ค่ะ เรากลัวทีมไทยเล็กน้อย พวกเขามีระบบการเล่นที่แตกต่างออกไป ทีมไทยเขาเล่นเกมเร็วมาก กระโดดตบไปทุกที่ ตีบอลในทุกทิศทาง บอลสูตรเขาเยอะค่ะ ตอนช่วงเริ่มต้นเกมมันก็จะยากนิดหน่อย แต่เราก็ทำได้ดีจนจบ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ ตอนจบของทีมไทยเนี่ย พวกเขาเปิดเพลงและร้องเพลงในห้องพัก เฮ้ย ไม่เสียใจเลย ทีมไทยเขามีความสุขเสมอ คุณเห็นได้จากในสนาม ในขณะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบียที่เล่นตำแหน่ง middle blocker มีชื่อว่าโจลี่ เธอได้บอกว่า เธอจับบล็อกไม่ถูก อีกคนหนึ่งกระโดด อีกคนหนึ่งก็กระโดด ใครตบกันแน่ ตาของฉันจับจ้องไปทุกคน ราวกับว่าทีมไทยเนี่ยเล่นบอล3ลูก ไม่รู้ว่าจะให้ใครตบดี แล้วเธอก็ยังบอกว่าทีมไทยเป็นทีมที่น่ารัก และก็อ่อนหวานมาก ชอบที่จะเล่นกับทีมไทยมาก นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบียแชมป์โลกนะ พูดถึงทีมชาติไทยนะครับ ไม่จบนะ ยังพูดได้อีก โอเคนะทุกคน ข่าวสารล่าสุดนำมาเล่านำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกัน มีอีกเล่าอีกติดตามไว้แล้วเจอกันจ้า